สวยจัดหนักขนาดนี้ไม่จองบอกเลยว่าพลาดแน่นอนนะคะสำหรับใครที่มีรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปมองหารถเก๋งซีดานไว้ใช้งานสักหนึ่งคันอยู่วันนี้มีแนะนำค่ะพี่ๆขากับรถเก๋งซีดานระดับเรือธงมาในงบไม่ถึงหนึ่งล้านจากป้ายแดงเปิดขายอยู่ล้านกว่าบาทค่ะราคาหายจากป้ายแดงไปถึง แปดแสน กว่าบาทวันนี้เพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปใช้งานกับตัวท็อปสุดด้วยค่ะคันนี้บอกเลยสภาพรถสวยเนียนกริบออปชั่นครบครบมีมาให้สภาพสวยนางฟ้าเลยเทคโนโลยีล้ำๆมีมาให้ครบค่ะสำหรับใครสนใจรายละเอียดคันนี้ดูคลิปให้จบเลยนะคะเดี๋ยวนุชจะพาชมรายละเอียดบอดี้โครงสร้างต่างๆของตัวรถว่าสภาพสวยน่าใช้แค่ไหนไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาเจอเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะในช่องรถมือสองกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะวันนี้มาเจอเจอกันที่เพชรยนต์สาขาใหญ่ของเราเนี่ยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งมินบุรีกรุงเทพนะคะวันนี้พามาอัปเดตรถในสต็อกนะคะมารีรันให้ดูใหม่อีกสักหนึ่งรอบเนี่ยค่ะเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ยติดตามเข้ามาใหม่ยังไม่เห็นรีวิวคันนี้นะคะวันนี้บอกได้เลยว่าจัดเต็มจัดหนักมาให้แล้วกับตัวรถสภาพสวยมากคันนี้ใครที่มีรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะคะอยากได้รถเก๋งซีดานสักหนึ่งคันไว้ใช้งานอยู่แบบคุ้มๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นราคาที่หายจากป้ายแดงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอเท่านั้นคุณพี่ขาลูกค้ายังได้รถมือสองสภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้งานด้วยคันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ค่ะคุณลูกค้ามาในสภาพเดิมโรงงานเลยการันตีตัวรถมาให้แล้วไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม่มากับ Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid TECH ท็อปสุดในรุ่นของตัว Gen สิบ แล้วเนี่ยคันนี้นุชบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะคะมาพร้อมกับบอดี้สีขาวมุกสีพิเศษด้วยนะคันนี้ออกป้ายแดงมีเพิ่มค่าสีอีกประมาณ สามหมื่น บาทวันนี้มาหานุชที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะจัดไปเลยราคาเดียว เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณพี่คันนี้เรทฟรีดาวผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลยใครที่มีรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยค่ะคันนี้สามารถเป็นเจ้าของคนเดียวจบในงบที่แบบว่าไม่ถึงล้านคุณลูกค้าคันนี้หายจากป้ายแดงไปประมาณ แปดแสน กว่าบาทคุ้มนะบอกเลยว่าได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้จะเดิมแท้แค่ไหนนะคะน่าใช้งานไหมคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนดูให้จบเลยคุณพี่เดี๋ยวหนูจะพาชมรายละเอียดมาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถค่ะคันนี้นะคะได้ในส่วนของกระจังหน้าพรีเมียมหรูแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับกล้องรอบคันไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะพร้อมไฟ Daytime Running Light อยู่ในชุดโคมเดียวกันสภาพสวยไฟตัดหมอกมีมาให้เดิมๆโรงงานเหลี่ยมสันเส้นสายตัวถังนะคะมาในสภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานเลยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มนะคะสภาพเนี้ยบแบบนี้เหลี่ยมสันเส้นสายตัวฝากระโปรงนะคะบอกเลยว่าโอ้โหเนี้ยบมาก สีขาวมุกเดิมสภาพสวยเลย กระจกรอบคัน part เดิมแล้วจาก Honda ด้วยค่ะคุณลูกค้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กเดิมโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้เลยแม็กเดิมนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ เข้ากับตัวรถมากๆนะคันนี้ยางใหม่แกะกล่องปี สองพันยี่สิบห้า ยางใหม่ปี ยี่สิบห้า แม็กสภาพสวยขอบ สิบแปด แบบนี้นะคะบอกเลยว่าลงตัวมากๆสำหรับตัวโฉมนี้เรียมสันเส้นสายตัวรถค่ะนี่เลยนะคะ เนียนกริบสีรอบคันไม่มีผิดเพี้ยนค่ะ สีเดิมโรงงานนะคะสำหรับรุ่นนี้บอกเลยว่า สีที่สีขาวที่ว่าหายากแล้วคุณพี่ค่ะ เจอท็อปสุดวันนี้จัดไปเลยนะคะท็อปสุดแล้วนะคะกับตัว Gen สิบ ของเขานั่นเอง ในราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในงบไม่ถึงล้าน ได้รถเก๋งซีดานสุดหรูสุดพรีเมียมไปใช้งานเลยคันนี้ ผ่อนเพียงแค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้น ป้ายแดงผ่อนอยู่เกือบ สองหมื่น เลยนะคุณพี่วันนี้มาหานุชเลย หายเกินครึ่งเลยค่ะ คุณพี่ขาคันนี้นะคะ ราคาดีมากๆ พร้อมรถสภาพสวย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นระบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวด้วย แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องรอบคันเนาะ คันนี้มีมาให้เรียมสันเส้นสายด้านข้างตัวรถนะคะ สภาพสวยๆ กระจกรอบคัน part เดิมค่ะ ไม่มีริ้วรอยแตกร้าวด้วยนะคะ กระจกเดิมโรงงาน สภาพสวยเลย มาดูภายในกันบ้างค่ะ คันนี้โอ้โหบอกเลยเลยว่าออปชั่นภายในเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ สวยพรีเมียมด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล สวยๆแบบนี้เลยเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนี่ค่ะคอนโซลกลางพรีเมียม มีในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นี่ค่ะแล้วก็โหมด eco โหมดสปอร์ตมีมาให้เบรกมือไฟฟ้า จอทัชสกรีนรองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto Navi ระบบนำทางมีมาให้นะคะ แล้วก็ระบบ Air Auto มีมาให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มีมาให้ครบสภาพภายในบอกเลยว่าเนียนกริบนะสภาพสวยมากคันนี้ ลายไม้นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะนะคะ ตัวรุ่นนี้ก็ยังมีส่วนของตัวลายไม้เพิ่มเติมมาให้อยู่นะคะ มาในสภาพเดิมเลยนี่ ให้ดูรายละเอียดนิดนึง สวยเอาเรื่องเลยนะคะสำหรับตัวโฉมนี้ออปชันเนี่ยมีมาให้แบบครบๆแน่นอนนะคะ คอนโซลหน้าไม่มีริ้วรอยนะคะ ขีดขูดเนาะแล้วก็ตัวซอกประตูนะคะ ตัวน็อตเมคอาร์คโครงสร้าง ซื้อรถมือสองเนี่ยลูกค้าจะเน้นดูโครงสร้างเนาะเดี๋ยวนุชให้ดูเลยน็อตด้านข้างค่ะคุณพี่ นะไม่มีริ้วรอย การแกะไขงัดแงะนะคะน็อตสภาพเดิมๆจากโรงงาน การันตีให้แน่นอนนะคะ เรามีการตรวจรถให้ลูกค้าด้วยนะคะ ทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ เพราะฉะนั้นได้ไปคือคุ้มแน่นอนคุณลูกค้าค่ะคันนี้ รถหน่วยงานด้วยนะคะ สามารถเข้าศูนย์เช็คได้โครงสร้างต่างๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆ มาในสภาพเดิมภายนอกภายใน สเปคเดิมจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวเสา บีค่ะคันนี้ หัวน็อตเดิมสเปคสวยๆเลยนะคะ แผ่นเพจสีดำของตัวจากโรงงานมีมาให้เห็นสภาพสมบูรณ์สติกเกอร์ค่ะ มีมาให้ครบ หลังคาสลูปนะคะ เปิดปิดระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเวลาขับเนี่ยบอกเลยว่าเพิ่มความโปร่งแสงเข้ามาในตัวรถ โอ้โหหรูมากๆคันนี้ สวยออปชั่นจัดเต็มระบบรักษาความปลอดภัยมีมาให้แบบครบๆ เทคโนโลยีล้ำๆมีมาให้ครบแน่นอนค่ะสำหรับตัวโฉมนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาดีเลย เก้าแแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ป้ายแดงเปิดขายอยู่ประมาณเกือบล้านแปดนะสำหรับตัวโฉมนี้ จัดได้เลยคุณพี่วันนี้น้องนุชจัดมาให้ดูแล้วอีกหนึ่งคันสภาพสวยมากๆ ในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะนี่เลยนะคะ นั่งกว้างได้แบบสบายๆเลยนั่งได้สามท่าน เรียบหรูกว้างขวางนั่งสบายเดินทางไกลตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ภายในสภาพสวยค่ะมาพร้อมกับตัวระบบแอร์ออโต้ด้านหลังมีมาให้แล้ว แอร์ตอนหลังมีมาให้มีในส่วนของที่ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ คอนโซลหน้าสภาพสวยเนี้ยแบบนี้เลยหลังคาสลูปนี่นะคะ เวลาเรานั่งอยู่ด้านในเนาะจะมีในส่วนของหลังคาสลูปเปิดเป็นระบบไฟฟ้าเพิ่มความโปร่งแสงให้เรานะคะ ภายในตัวรถด้วย โอ้โหหรูมากๆ เทียบเท่ารถยุโรปเลยนะ ราคาไม่ถึงล้านคุณพี่ขาคันนี้สวยมากๆเลย และในส่วนของตัวรายละเอียดตัวโครงสร้างนะคะ ตัวน็อตต่างๆเนาะมาในสภาพเดิมเมคอาร์คเรียงยาวสวยงาม มาในสภาพที่เนียนกริบแบบนี้เลยแผงประตูค่ะสวยๆม่านหลังมีมาให้สภาพสมบูรณ์แบบนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็เหลี่ยมสันเส้นสายตัวถัง มาในสภาพเดิมจากโรงงานแล้วนะคะ รถไม่มีตำหนิค่ะคันนี้ น้องๆป้ายแดงสภาพนางฟ้าเลยนะคะ ด้านท้ายตัวรถ ดีไซน์ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เรียบหรูแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Honda ที่เป็นตัวสีฟ้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นไฮบริดเขานั่นเองเนาะมีมาให้นะคะ แล้วก็โลโก้ อี เอช อี วี มีมาให้ครบเลยนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้ถึง สี่ จุดนะคะ ด้านหลังตัวรถ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้อง รอบคันนะคะ โอ้โห ระบบรักษาความปลอดภัยเทคโนโลยีล้ำๆ มีมาให้ครบเลยนะคะ ในงบไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนคุณลูกค้า ด้านท้ายไม่มีการโดนชนท้ายมานะคะ บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานแน่นอน มาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวห้องเก็บสัมภาระกันนิดนึงนะคะ คันนี้บอกเลยว่ามีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างเลยนี่นะคะ เก็บกระเป๋าเดินทางได้หลายใบแน่นอนนะคะ ใครที่เน้นการเดินทางเนาะหลักๆนะคะ บอกเลยว่านี่นะคะ อุปกรณ์เสริมด้านล่างมีมาให้ครบจากโรงงานค่ะคุณลูกค้า ด้านท้ายไม่มีการโดนเปลี่ยนไฟท้ายสภาพสวยเดิมน็อตแต่ละจุดมาในสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ การันตีให้สวยครบจบในคันเดียวแน่นอนนะคะ กับ Honda Accord ค่ะ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ท็อปสุดในรุ่นแล้วเนี่ยของรุ่น Gen สิบ คุณพี่คะวันนี้จัดรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาให้ดู ในงบไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท คุณพี่ไม่อยากจะพูดเลยคันนี้สวยมาก ใครที่กำลังลังเลหรือว่าตัดสินใจอยู่นะคะ ดูคลิปนี้อีกหนึ่งรอบกันเพื่อเป็นการตัดสินใจเดี๋ยวให้ดูกันเลยนี่ ดูจากงานสีด้านข้างไม่มีผิดเพี้ยนแม็กเดิมโรงงานยางใหม่แกะกล่องปี ยี่สิบห้า แล้วเรียบร้อยคันนี้นะคะ ยางใหม่ๆบอกได้เลยว่าเบิกแบบเบิกศูนย์มาให้ใหม่เลยนะสำหรับตัวดอกยาง ภายในนะคะ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดระบบแอร์ด้านหลังมีมาให้สภาพสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ซอกประตูหัวน็อตเมคอาร์คต่างๆนะคะ เช็คได้เลยโครงสร้างไม่มีการแกะไขงัดแงะแน่นอนสภาพสวยเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถนะคะ เดิมๆโรงงานเลย มาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ออปชั่นกันบ้างเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันก่อนนี่อะ เสาบีทั้งสองข้างคุณพี่มาในสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบนะคะ แล้วก็เมคอาร์คเรียงยาวสวยงาม สภาพสวยเลยโครงสร้างต่างๆนะคะ มีมาให้เห็นแบบชัดๆ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ ติดต่อตรงหานุชได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์ค่ะ อ่ะ มาดูในส่วนของรายละเอียดออปชันภายในนิดนึง คือแบบเหมือนมานั่งอยู่ในรถยุโรปเลยนะคุณพี่บอกตรง feel ได้มากนะคะอ่ะมาดูในส่วนของพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังแท้นะคันนี้ไม่มีริ้วรอยถลอก นะคะ ไม่มีริ้วรอยขีดขูดสภาพสวยกริบ มาพร้อมกับตัว foot control ด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ระบบช่วยออกเอ่อช่วยออกนอกเลนจอดอัตโนมัติมีมาให้นะคะ ที่ล็อกความเร็ว push start นะคะ แล้วก็จะมีที่ save เบาะ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ กิโล คือไมล์เดิมโรงงานเลย มาพร้อมกับจอ touch screen รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางมีมาให้ด้วยนะคะ ตัวโฉมนี้บอกเลยว่าคุ้มเลย นะคะ นี่นะคะ สามารถดูแบบกล้องรอบคันได้แบบนี้เลยนะ นี่เขามีมาให้เพิ่มเติมด้วยนะ นี่นะคะ ใช้งานได้จริงค่ะคุณลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับ Honda Lane Watch นะคะ มีมาให้อยู่ด้านข้างตรงนี้เลย นี่ โอ้โห เทคโนโลยีล้ำมากนะคะสำหรับตัวโฉมนี้ระบบ Air Auto นะคะ แล้วก็มาพร้อมที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ที่ช่องเสียบสาย ยู เอส บี มีมาให้เกียร์ออโต้ นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโหมด Eco โหมด Sport มีมาให้ครบเลย นะ ถือว่าครบจริงๆ คันนี้ได้ทั้งความประหยัดพรีเมียม ราคาสุดคุ้มหายจากป้ายแดงไป แปดแสน กว่าบาทคุณลูกค้าค่ะ ไม่ซื้อตอนนี้บอกเลยว่าพลาดแน่นอนและสีขาวตอนนี้ เหลือแค่คันนี้คันสุดท้ายเลยคุณลูกค้าแล้วก็หายากด้วย ต้องบอกก่อนนะคะว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีพิเศษที่หลายๆคนหากันเยอะมากๆนะคะ และตอนนี้เพชรยนต์เราก็หามาให้ได้แค่หนึ่งคันเท่านั้นคุณลูกค้าจ๋าใครสนใจนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วรีบติดต่อหานุชได้เลย เพราะว่าตัวรถเนี่ยสภาพโดยรวมที่ให้ดูกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยแน่นอน น้องๆป้ายแดงเลยสภาพนางฟ้าจริงๆ ไมล์แสนต้นรถหน่วยงานประวัติศูนย์มือเดียวค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนโทรหานุชได้เลย เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะคะ ว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนี้นะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามาในสภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานเลยนี่ ฝาครอบเครื่อง Honda แท้มีมาให้เห็นแบบนี้ โครงสร้างน็อตแต่ละจุดนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไข ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลซึม ได้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ แล้วก็เป็นตัวสองเอ่อเบนซินบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ให้กำลังรวมแล้วอยู่ที่ประมาณ สอง ร้อยสิบห้า แรงม้ากันเลยนะคะ บอกเลยว่า โอ้โห แรงแน่นอนคันนี้ และอัตรากินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลลิตร คุณพี่ขาได้ทั้งความประหยัดพรีเมียมหรูๆแบบนี้ไปใช้งาน เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลักหรือว่าเดินทางไกลตอบโจทย์สุดๆค่ะ หน้าห้องเครื่องไม่มีการโดนเปลี่ยนตัวโครงสร้างมานะคะ เดิมโรงงานเลยแผ่นกันความร้อน ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดสภาพเนียบมากคันนี้ โอ้โห สวยจริงนะคะ รีวิวกี่รอบก็บอกได้เลยว่าสะออนมากนะคะ คุณลูกค้าคันนี้สวยมากๆเลย ราคาดีด้วย เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ได้รถสภาพน้องๆป้ายแดงไม่พอนะคะ ยังได้ในส่วนของดอกเบี้ยชนกับป้ายแดงไปอีกคุณลูกค้า และที่สำคัญ ป้ายแดงดาวถึงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มาหานุชฟรีดาวได้ทุกคันเลย สนใจรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ สี่สี่สี่ เจ็ดเก้าแปดสอง นุชเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถมือสองเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ